สนทนากับพระเจ้า เล่ม 4 หน้า 10 ถึงหน้า 16 ตอนที่ 4 ผมไม่รู้ว่ามันอาจจะดูเหมือนไม่ได้มาจากการกระทำของพวกเรา แต่มนุษย์ต้องการเอาตัวรอดจริงๆ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมพวกเราถึงร้องได้เพื่อขอความช่วยเหลือ มนุษย์ส่วนใหญ่พูดว่าการเอาตัวรอดนั่นคือสัญชาตญาณขั้นพื้นฐาน ความจริงแล้วการเอาตัวรอดไม่ใช่สัญชาตญาณขั้นพื้นฐานของพวกเธอ ถ้าเธอทำตามสัญชาตญาณขั้นพื้นฐาน การเอาตัวรอดในเผ่าพันธุ์ของเธอจะไม่เกิดปัญหาขึ้น มันจะเป็นสิ่งที่ได้ สิ่งที่รับประกันได้ ผมรู้ครับ การเอาตัวรอดของมนุษย์คือการแสดงออกถึงความเป็นตัวตนของมนุษย์อย่างแท้จริง ซึ่งนั่นก็คือพระเจ้าหรือความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าพูดในแง่ของมนุษย์ก็คือความรักอันบริสุทธิ์ คือรักแบบไม่มีเงื่อนไข และแสดงออกในทุกๆด้าน นั่นคือแรงกระตุ้นขั้นพื้นฐาน คือสาเหตุที่ว่าทำไมมนุษย์ถึงวิ่งเข้าหาสิ่งก่อสร้างที่มีไฟลุกลามมากกว่าอยู่ห่างจากมัน ถ้าพวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็ก ในระดับสูงที่สุด เมื่อต้องตัดสินใจอย่างเร่งด่วนที่สุด ผู้คนส่วนใหญ่จะไม่ยืนชั่งน้ำหนักถึงโอกาสของการเอาตัวรอดในขณะที่เด็กกำลังร้องไห้ พวกเขากระทำในสิ่งที่เป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง ในช่วงเวลาเช่นนี้ เธอเข้าใจว่าไม่มีทางที่เธอสามารถจบชีวิตได้ จิตวิญญาณของเธอ แก่นแท้ของสิ่งที่เธอเป็น จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป และในส่วนที่ลึกที่สุดที่อยู่ภายในของเธอ เข้าใจอย่างชัดแจ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ การเอาตัวรอดจึงไม่เป็นปัญหา มันไม่ใช่คำถามของการที่เธอจะมีชีวิตอยู่ แต่มันคือการที่เธอจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ไม่ว่าจะอีก 20 ปีหรือ 20 นาทีก็ตาม ตอนนี้มันเป็นความจริงที่เธออาจมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าเพื่ออยู่กับร่างกายในปัจจุบันเป็นเวลานานกว่า 20 นาที แต่สัญชาตญาณขั้นพื้นฐานของเธอแสดงออกถึงความศักดิ์สิทธิ์โดยเป็นบุคลาธิฐาน ซึ่งให้ความสำคัญกับความรักโดยไม่มีเงื่อนไขและความปรารถนา น่าเศร้าใจที่ไม่ใช่ทุกๆสมาชิกในเผ่าพันธุ์ของเธอจะมีประสบการณ์กับระดับนี้ในระหว่างช่วงเวลาธรรมดาๆของชีวิต ความจริงแล้วมีเพียงไม่กี่คนหรอก มันง่ายที่จะหลงทางในเขาวงกตของชีวิต มีเพียงช่วงเวลาวิกฤตที่สุดเท่านั้น เป็นช่วงเวลาที่ชิปประมวลผลไม่ทำงาน ซึ่งมนุษย์ส่วนใหญ่กระทำราวกับว่าพวกเขาไม่มีสติ เพราะพวกเขาเป็นเช่นนั้นจริงๆ พวกเขากำลังติดตามแรงกระตุ้นของจิตวิญญาณแทน ถ้าหากมนุษย์ทำตามแรงกระตุ้นของจิตวิญญาณในทุกๆช่วงเวลา พวกเขาจะสามารถสร้างสวรรค์บนโลกได้ในชั่วข้ามคืน พวกเขาสามารถทำมันได้โดยมองดูทุกๆนาทีของชีวิต ทุกๆวันว่าเป็นดั่งช่วงเวลาที่สิ่งปลูกสร้างกำลังถูกเผาไหม้ แล้วพวกเราจะเข้าถึงธรรมชาติได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น นี่คือสิ่งที่ทุกคนได้รับการระบุตัวตนให้ช่วยปลูกเผ่าพันธุ์ของเธอ เธอกำลังจะลงมือทำ พวกเขาจะทำตามแรงกระตุ้นของจิตวิญญาณในทุกขณะ พวกเขาจะกระตุ้นผู้อื่นให้ลงมือทำ แม้ในขณะที่พวกเขามองหาต้นแบบที่จะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จด้วย แต่จงจำไว้ว่าเผ่าพันธุ์ของเธอเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยังเด็กมากๆ ดังนั้นจึงไม่มีผู้คนจำนวนมากหรอกที่เข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงอยู่บนโลกและไม่ยอมรับถึงการมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์กับพระเจ้า หากมนุษย์จินตนาการถึงการมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ในรูปแบบต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วมนุษย์จะเชื่อว่ามันเป็นบางส่วนของการได้รับรางวัลหรือการโดนลงโทษตลอดไปจากอาณาจักรของพระเจ้า ราวกับว่ามันเป็นระบบคุณธรรมนิยม ดังนั้นพวกเขาจึงสร้างโลกแห่งการได้รางวัลหรือโดนลงโทษ โดยสะท้อนถึงความจริง ความจริงแท้ทางกายภาพ ซึ่งเป็นความไม่เข้าใจที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับความเป็นจริงสูงสุด ใช่ครับ ผมรู้ พวกเราพูดเกี่ยวกับแนวคิดที่ผิดพลาดมาก่อนหน้านี้แล้ว ในบทสนทนาก่อนหน้า ตอนนี้ย้อนกลับไปถึงประเด็นก่อนหน้ากันเถอะนะ ประเด็นที่พวกเธอส่วนใหญ่ต้องการให้เผ่าพันธุ์ของเธอมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ในรูปแบบทางกายภาพทางปัจจุบัน เธอต้องการให้ลูกหลานของเธอได้รับโอกาสแบบเดียวกันกับเธอ โอกาสที่จะมีประสบการณ์กับโลกที่แสนวิเศษนี้ สภาพแวดล้อมที่แสนสวยงาม และพบกับการแสดงออกดังกล่าวในชีวิต ใช่แล้ว นี่คือการประชด แม้ว่าเธอจะบอกกับตัวเองว่าต้องการให้เผ่าพันธุ์ของเธอแก้ไขปรับปรุงวิถีการดำเนินชีวิต แต่ก็มีพวกเธอหลายคนกระทำในสิ่งที่ทำให้มันยากมาก พวกเราไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่ได้ตั้งใจ แต่มันคือประเด็น เผ่าพันธุ์ของเธอไม่ได้ตั้งใจ ในเรื่องที่ว่าพวกเธอจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นหมู่ได้อย่างไร หลายคนในหมู่พวกเธอพูดและกระทำในแบบอื่น และนี่คือเรื่องสำคัญที่สุดเท่าที่เผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังเผชิญ ถ้าเธอต้องการประโยชน์จากเวลาที่สมบูรณ์แบบในการเจริญเติบโตกับเผ่าพันธุ์ของเธอ จงทำให้พวกเธอมีชีวิตอยู่กับรูปแบบทางกายภาพอันยอดเยี่ยมและแสนวิเศษ และพวกเราก็กำลังขอความช่วยเหลืออย่างเล็กน้อยอยู่นี่ไงครับ เพราะว่ารูปแบบทางกายภาพของพวกเราไม่ได้วิเศษและไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับสมาชิกหลายคนในเผ่าพันธุ์ของพวกเรา ระบบส่วนใหญ่ที่พวกเราทุกคนนำมาสร้างให้ชีวิตดีขึ้นบนโลกใบนี้ ก็ไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์เหล่านั้น ตัวอย่างเช่น ระบบเมืองของพวกเราได้สร้างความขัดแย้งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ระบบเศรษฐกิจทำให้ผู้คนยากจนเพิ่มขึ้น ความไม่เท่าเทียมกันเป็นอย่างมาก ระบบสาธารณสุขมีไม่เพียงพอที่จะขจัดความไม่เท่าเทียมในการเข้าถึงยาแผนปัจจุบันและการบริการด้านสุขภาพ ระบบสังคมของพวกเราสร้างความไม่ลงรอยและสร้างความเหลื่อมล้ำมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่พูดว่าไม่มีสิ่งที่ไม่ยุติธรรม และสิ่งที่น่าเศร้ามากที่สุด ทั้งหมดนี้ก็คือ ระบบจิตวิญญาณของพวกเรามีวิถีทางมากมาย และมีสถานที่มากมายที่ก่อให้เกิดความชอบธรรมอันขมขื่น ความไม่อดทนอดกลั้นอย่างน่าตกใจ ความโกรธที่แพร่กระจายไปทั่ว ความเกลียดชังที่ฝังลึก และความรุนแรงที่ตนเองคิดว่าถูกต้อง Self-justified violence เธอเห็นแล้วใช่ไหม เธอตื่นรู้แล้ว เธอกำลังสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน แน่นอน มันมีข้อยกเว้น แต่การประเมินโดยรวมของเธอคือหลักฐานที่อยู่ในทุกๆแห่ง